สวัสดีค่ะทุกคนพบกับปู Diary On Tour นะคะ วันนี้ปูจะมาแนะนำวิธีการปอกเปลือกมะเขือเทศนะคะ เอ๊ะทำไมต้องปอก จะบอกว่าถ้าเกิดเราปอกเปลือกมะเขือเทศแล้วเนี่ยเวลาเรากินเข้าไปเนี่ยมันจะได้สัมผัสกับรสชาติแบบโอ้โหอร่อยมากขึ้นนะคะ เพราะว่าเปลือกมะเขือเทศเนี่ยมีมีความหนานะคะ ถ้าเกิดว่าเรากินพร้อมกับเปลือกไปแล้วบางทีเปลือกมันก็ไป ไปติดที่คออ่ะที่ไรฟันก็มีนะคะแต่อันนี้ก็คือจะถ้าเราปอกเปลือกไปแล้วปัญหานั้นก็จะหมดไปนั่นเองอร่อยขึ้นนะคะ พูดง่ายๆอ่ะวิธีนี้ก็คือง่ายๆเลยค่ะทุกคนเราก็ใช้สันมีดนะคะ หรือว่าเป็นส้อมก็ได้นะ กดเข้าไปนะคะ ทุกคน กดเข้าไปเลย ไม่ต้องกลัวว่ามะเขือเทศจะช้ำนะ เออเพราะเราต้องการให้เปลือกมะเขือเทศกับเนื้อมะเขือเทศเนี่ย มัน หลุดออกจากกันนั่นเองนะคะ จะง่ายในการปอกมากขึ้นนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นมะเขือเทศพันธุ์ที่มีความหนามากนะคะ เปลือกหนามากก็อาจจะกดแรงหน่อย ก็สังเกตดูนะ สังเกตดู พันธุ์นี้เปลือกค่อนข้างที่จะบางนะคะ เดี๋ยวหลังปอกแล้วเราจะมาดูเปลือกมะเขือเทศกัน โอเค ก็ตัดตรงนี้ออกก่อนนะคะทุกคน เห็นไหม ง่ายไหมคะทุกคน โอ้โห เห็นไหมง่ายขึ้นไหมคะ เห็นเนื้อมะเขือเทศไหม ฉ่ำมากหวานมากค่ะ มะเขือเทศพันธุ์นี้เอาไปทำซอสรากูอร่อยมากเลยนะคะ จะกินเป็นสลัดสดๆก็อร่อยมากๆเลย มีหลายเมนูเลยนะที่ทำได้ ก็ปอกอย่างนี้เลยนะคะ ปอกง่ายมากค่ะทุกคน โดยวิธีการที่ปูแนะนำไป นะ โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ใส่จานได้เลย เราสามารถหั่นเป็นชิ้นๆตามแบบที่เราต้องการได้เลยนะคะทุกคน อืม จะโรยออริกาโน่หน่อยนะคะ ใส่มอสซาเรลล่า บาซิลิโก หรืออะไรก็ได้นะคะ เกลือ น้ำมัน olive oil หน่อยหนึ่ง อร่อยเลยค่ะ ทานเป็นสลัดนะคะ อ่ะ เดี๋ยวปูจะพามาดูนะ สำหรับเปลือกมะเขือเทศที่ปอกไปแล้วนะคะ เห็นไหมคะทุกคน ถ้าเกิดเราไม่ปอกก็คืออันนี้เราต้อง ถามว่ากินได้มันมันก็กินได้แหละ แต่ความอร่อยมันก็แบบจะแตกต่างกันนะคะ อ่ะ เห็นไหม โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ปูก็ลาทุกคนไปก่อนนะคะ ด้วยเทคนิคนี้แหละค่ะ วิธีปอกมะเขือเทศค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันนะคะ แล้ว เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ